จะพาไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ไปติดตามการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชกันครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ชี้แจงกระบวนการดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนงานสวนพฤกษศาสตร์ โรงเรียนและฐานทรัพยากรท้องถิ่นให้กับสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อขับเคลื่อนโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ห้องโสมพมิตรศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นายปราชญาอุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานการประชุมซักซ้อม เพื่อขับเคลื่อนโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อชี้แจงกระบวนการดำเนินงาน ขับเคลื่อนงานศูนย์พฤกษาศาสตร์โรงเรียน และงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น รวมถึงการจัดทำแผนงานโครงการในแผนปฏิบัติงานของอพสท ประจำปี 2568 ให้สอดคล้องกับแผนแม่บท ให้กับสถานศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์วิชยุทธ จันทรี รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ศูนย์ประสานงานอพสท มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์พร้อมคณะอาจารย์เป็นวิทยากรให้ความรู้
นายประยูร ศิริวัลหัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบข้อมูล และสร้างความเข้าใจเพื่อร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงานให้สำเร็จค่ะ โดยมีกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมกว่า 350 คนค่ะ